สวัสดีครับ ผมนายกิตติพงษ์ จุลละเอียด เลขที่ห้า ห้องม ห้าทับสอง
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล อาจไพรินทร์ เลขที่หก ม ห้าทับสอง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Dararat Kalanet ม ห้าทับสอง เลขที่ยี่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฟ้าใส ศรีปาน เลขที่ ยี่สิบสาม อยู่ห้อง ห้าทับสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรนันท์ จันใจแก้ว เลขที่ ยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัลยกร บุญสิทธิ์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ม ห้าทับสอง
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันความนิยมในการใช้ขวดพลาสติกในการบรรจุอาหารและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมาก เนื่องจากหาง่ายและมีราคาถูก การทำกระถางต้นไม้จากขวดน้ำ ซึ่งเป็นการประดิษฐ์สิ่งของโดยการนำมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ และสามารถใช้งานได้โดยการประดิษฐ์ที่ไม่ต้องลงทุนมาก และเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
จุดประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์กระถางจากขวดน้ำพลาสติก สอง เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ สี่ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูก ห้า เพื่อช่วยลดขวดพลาสติก
วิธีการทำโครงงาน หนึ่ง รวบรวมและกำหนดหัวข้อในการทำโครงงาน สอง ค้นคว้าเอกสารตำรา สาม ออกแบบผลิตภัณฑ์จากขวดน้ำพลาสติก สี่ ลงมือปฏิบัติตามโครงงาน ห้า เขียนรายงานพร้อมสรุปผลและอภิปราย
อุปกรณ์การทำโครงงาน หนึ่ง คัตเตอร์ สอง ก้นขวด สาม ตะเกียบและที่พัน สี่ สเปรย์ ห้า กานใบไม้
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ สอง ฝึกการทำงานเป็นทีม สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ รู้จักวางแผนในการทำงาน ห้า ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี หก ฝึกสมาธิ
สรุปผลการทำโครงงานจากการประดิษฐ์กระถางจากขวดพลาสติก สรุปผลได้ว่า เป็นการสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ ลดภาวะขยะพลาสติก ลดพื้นที่ในการเพาะปลูก มีความสวยงาม และสามารถนำมาใช้เป็นกระถางปลูกต้นไม้ได้เป็นอย่างดี